เปิดบ้านราคา ห้า ล้านบาทของลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น มีดีไซน์พิเศษแบบนี้ด้วยล่ะค่ะ นักร้องสาววัยรุ่นสร้างตัวแบบลิลลี่นารีนาเชื้อแหลม หรือที่รู้จักกันในนามของลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น น้องสาวสุดที่รักของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ หากใครติดตามผลงานทั้งสองคนจะเห็นได้ว่าทั้งคู่ทัวร์คอนเสิร์ตในทุกวันแทบไม่ได้พักเลยล่ะค่ะ จนกอบโกยสร้างเงินสร้างบ้านให้กับครอบครัว แบบมีความสุขได้ ล่าสุดรายการบุกบ้านเด็ก ดี เอ็ม รายการใหม่ของช่องทางค่ายเพลง ได้เป็นรายการที่จะพาทุกคนไปรู้จักครอบครัวของเด็กๆในค่ายค่ะ ประเดิมกันที่ อี พี หนึ่ง ค่ะ กับแขกรับเชิญน้องลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น ปัจจุบันอายุเพียง สิบห้า ปี แต่สามารถสร้างบ้านด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเอง ในราคาถึง ห้า ล้านบาทกันเลยทีเดียวค่ะ บ้านของลิลลี่และเจนนี่จะอยู่ติดกัน โดยข้างหน้านั้นจะเป็นบ้านลิลลี่ ส่วนบ้านพี่เจนนี่จะอยู่ด้านหลังค่ะ ส่วนบ้านหลังนี้อยู่ด้วยกัน สาม คนก็คือน้องลิลลี่ คุณแม่และแฟนคุณแม่ นอกจากบ้านหรูที่เก็บเงินสร้างเองแล้วน้องลิลลี่เองก็มีแผนจะซื้อรถมินิคูเปอร์อีกด้วยค่ะ ซึ่งภายในบ้านนั้นเปิดเข้าไปจะเห็นโทนสีเขียวก่อนเลย ซึ่งเป็นโซนของคุณแม่ เพราะคุณแม่จะชอบสีเขียวค่ะ เฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านนั้น ก็จะมีส่วนหนึ่งเอามาจากบ้านของพี่เจนนี่ ขณะที่กำลังถ่ายทำรายการอยู่ค่ะ คุณแม่และฟุกที่เป็นคู่จิ้นของลิลลี่นั้นก็เข้ามาหาค่ะ พร้อมกับมอบช่อดอกไม้เป็นลิลลี่แสดงความยินดีกับบ้านหลังใหม่ งานนี้เจนนี่ไม่พลาดค่ะ ถามถึงสถานะความสัมพันธ์ระหว่างฟุกลิลลี่ หนุ่มฟุกถึงกับเงียบตอบไม่ถูกในขณะเดียวกันก็ถามไปคุณแม่ก่อนเลยค่ะ เปิดใจให้ฟุกแล้วเหรอ คุณแม่บอกว่าก็ต้องดูกันไปก่อน คุณแม่ยังเผยอีกว่าที่เป็นคนเลือกของเข้าบ้านด้วยตัวเองเนี่ย จัดห้องลิลลี่แล้วสีม่วงออกชมพูเพราะอยากให้ลิลลี่เป็นผู้หญิงบ้าง ซึ่งบ้านของลิลลี่กับเจนนี่ก็มีสิ่งที่พิเศษสุดๆคือ เดินเข้าไปสู่หากันในชั้นบนทำเป็นระเบียงเชื่อมข้ามกันด้วยค่ะ โอ้โห เรียกได้ว่า perfect จริงๆค่ะ จะเป็นยังไงเรามาชมภาพไปพร้อมๆกันเลยค่ะ